กทมหวังให้เขาทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ละตลาดอ่ะจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า พวกเราอ่ะรับผิดชอบตัวเองอ่ะดีพอไหม
เดี๋ยวคิดไปเก้าสิบบาท กะเพรา พายาวเลย
เมื่อก่อนจ่ายตลาดสะพานใหม่ก็ซื้ออยู่เป็นสิบปีแล้ว ช่วงแรกๆที่ไปจ่ายสะพานใหม่ก็ดูราคาสินค้าสภาพตลาดสุขอนามัยของตลาด พอเราจ่ายได้สักระยะหนึ่งละคราวนี้เราจะคุ้นเคยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วเราจะลงแค่อาทิตย์ละครั้งสั่งผ่านโทรศัพท์สั่งเขาตั้งแต่เที่ยงคืนให้เขาทำไว้ก่อนพอไปถึงตลาดเราก็จ่าย เรื่องเวลาถ้าสะพานใหม่เนี่ย พี่จะไปถึงตลาดสักประมาณตีสามครึ่งใช้เวลาประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงกลับมาถึงร้านให้ประมาณตีสี่ตอนแรกก็ย้ายไปไปตลาดบางกะปิอาทิตย์หนึ่งเขาก็สั่งปิดก็เลยมาตลาดนี้แต่พอปิดเราก็มาสะพานสองแทบจะไม่เคยจ่ายตลาดแต่ถามว่าตอนนี้ตอบโจทย์ไหมก็ตอบโจทย์ในในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่าคิดว่ามันลำบากเราก็คิดว่าเป็นการปรับเปลี่ยน กังวลในระดับที่เราป้องกันได้ในแบบของเรานะแต่ด้วยการจ่ายตลาดของพี่ด้วยเวลาเนี่ยมันอาจจะคล้องจองในช่วงที่คนไปไม่เยอะแต่ของพี่เนี่ยพี่ซื้อในจำนวนเยอะสั่งผ่านโทรศัพท์เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าทำไว้ก่อนเราจะได้ไม่อยู่ในตลาดนานเกินเพราะว่าถ้าอยู่ในตลาดนาน โอกาสเสี่ยงก็สูง ตอนนี้จ่ายตลาดนี้มาได้เกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ รู้สถานการณ์เหมือนเราอันไหนที่เขาไม่มีขายเขาก็เอาเพิ่มเข้ามาขายเพราะว่าคนมา มากขึ้นเมื่อลูกค้ามีการ request สมมุติวันนี้ไม่มีขายเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องเอามาขายแล้วเหมือนกับวันนี้ที่ไป ทุกอย่างก็ได้ครบนะแล้วก็จ่ายก็เร็วสะดวกก็คือเราก็ปรับตัวได้แล้วตามเวลาที่เราต้องการ
เราก็ขายดีขึ้นอ่ะ และอย่างเราขายไม่แพง ขายถูกกว่าที่อื่น เอากำไรนิดเดียว ของที่เราขายเนี่ย เราจะรีบจัดให้ลูกค้าเลย ถูกไหมมันจะได้ถ่ายเทคนคนซื้อคนขาย มันจะได้มีอากาศถ่ายเทได้ดี เมื่อก่อนเราวิ่งเที่ยวเดียวแล้วก็ไม่เต็มคันรถ อันนี้ล้นรถแล้ววิ่งสองเที่ยว ถ้าตรงนี้ปิด ป้าก็จะขายลงฟกลงเฟซอะไรกับเขา เพราะว่าป้าขายข้าวแกงด้วย บางคนครอบครัวใหญ่ๆ ต้องการเยอะทีนี้ไปซื้อกล่องห้าสิบหกสิบมันก็ไม่ได้ ซื้อหมูไปห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็ทำได้สองวันสามวัน
พี่ทำแต่พอประมาณเท่าที่เราทำไหวถ้าเกิดมันไกลไปซื้อของที่มันไม่คุ้มกับกับค่าน้ำมัน เราตัดเลยไม่มูตัวเองเพื่อความเสี่ยงหลายๆอย่างสมมุติว่าพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่พี่จะไม่ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่เป็นไรไอของที่มีในตลาดอย่างอื่นที่เมนูที่ว่าเรายังไม่คิดผุดมันขึ้นมาก็ได้ อันเนี้ยคือการที่พี่บอกปรับเปลี่ยนดีที่สุด ตลาดอะรับมาตรการมาจากกทมเขาก็ต้องทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะกทมหวังให้เขาทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ละตลาดอะจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าพวกเราอะรับผิดชอบตัวเองอะดีพอไหม